สบายดีสบายดีพี่น้องหมดทุกคนตอนนี้แม่น้องปานก็สิมาเฮ็ดวันเกิดสะใภ้
สบายดี
<laughs> สะใภ้แม่ทุกคน ตอนนี้แม่บ่ฮู้นะว่าแม่น้องปานสิเฮ็ดวันเกิดเนาะว่าเฮาก็สิมาเฮ็ด
มื้อนี้เป็นวันเกิดแม่น้องป่าน
แม่นแหละเป็นวันเกิดของแม่น้องปานเองเนาะซึ่งเฮาจะมาเฮ็ดอันวันเกิดนี้เฮากับแม่น้องปานจะเอาเค้กนี้ให้แม่บางเป็นผู้เป่าเนาะซึ่งว่าแม่น้องปานก็บ่ได้ซื้ออย่างไรมีสิ้นได้พื้นนึงทุกคน นี่ก็คือว่าซื้อซินมาให้แม่เนาะเป็นเนื่องเป็น วันเกิดวันที่แม่เกิดของ
วันที่แม่บางเกิดแม่น้องป่าน
แม่ ตะลึงแฮงทุกคนบ่เคยเฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดกะเฮาก็ซื้อซินซื้อหยังให้เป็นของธรรมดาแต่บ่ได้เอาเค้กให้แม่เป่าจักเทื่อนะวันนี้แม่น้องปานก็ซื้อซินมาแล้วก็จะเอามาสะพายแม่เนาะ
บ่ได้เคยเฮ็ดวันเกิดให้แม่บาง เพราะว่าเกิดแต่กี้หันเพิ่นบ่ฮู้ว่าเกิดมื้อเด้อเดือนเด้อ
แม่นแหละ แม่น บ่ฮู้ว่าเกิดยามใดอีก ฉะนั้นเราก็จะไปเอาไปสะพายแม่เลยทุกคนไปไต้เทียนใส่ อยู่ห้องสารถเนาะ ห้องรถ ขี่รถ
ปานเอิ้นสรถไปปาน
เอาไฟสิจับไป
จะไป
ให้นี่ นี่นะ
อันนี้ก็สีหมดละ
ทุกคนแม่น้องปานจะให้อัน
เทียนมันมืดไหวไหม
สาวรถเป็นผู้อันเอาไปเนาะ
Happy birthday
เอาไปเลย
Happy birthday เลยปานมา
มามา
มามามา
มามามาอยู่ มายืนมาตบมือ
ตบมือตบมือ
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday ได้ฟอร์มแล้ว
เค้กให้ไอ้ปอมมาแน่แต่เอาเฮอจะเป่า
แม่บอกฮู้เนาะทุกคน เอามาสไป
อธิษฐานเด้
เนื่องในโอกาสที่ว่าแม่เป็นผู้ที่ให้กำเนิดแม่น้องปานนะทุกคน ตอนนี้แม่น้องปานก็อายุครบ 35 ปีเนาะ <laughs> ที่เป็นผู้ให้กำเนิดมา
ตบมือเว้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy โยมา
Happy birthday Happy birthday
มามามาป้าเค้กให้ไม่ตู้ไว้
เป่าเค้ก Happy birthday
to you Day to
เป่า
เป้า
you
เอาเป่าพร้อมกัน
ไหม
ป้า
อธิษฐาน
อธิษฐานได้อธิษฐานได้
รับตาอธิษฐานรับตา
เอ อให้อยู่เฮียนเก่งเด้อเป็นคนฮู้ผู้ดีโลหน้าเล่า
รับตา เอานี่คือบุกปวด
เด้อะฮะ
เป้ากันแม่เป้ากันแม่ลูกนะ
อะฮะ
เป้าวันนี้
เอา
อธิษฐานเป้า
อธิษฐานได้ไหมอธิษฐานหรือว่าแม่
อธิษฐานแล้ว
เออเอาเป่าเป่าเป่าพร้อมไม่ตู้
เป้าไปดิ
เป่าเลยเป่าเลย เป่าเค้กเอ้
เป้าไว้ เป้าละเป้า
ย
เป้าเป้าไว้เป้าไม่ยังไงเลย
เป่าแม่นี่ดิ เออตาอีเหรอ
ไปอีก
<laughs>
เป้าบัดนี้นะเป้าไว้ไหม
เอาเป้ามาดี เป้าไหม
เป้าไว้
เป่าเลยเป่าเลย
เป้า
เป่าพร้อมกันเนาะ
เป้าเป้าเป้าไหม โอ้
เอ๊
โอ้
พัก
พักพักพัก
ปาดเค้ก
ปาดอันนี้ปานไปเอามีดมา
ตัดเค้ก
ก็บ่บอกเข้าบ่อนมันเด้
อีกละ ปาดเลยวะ เดี๋ยวก็ใส่
เอาสิ้นให้แม่ตู้บัดนี้น่ะ
ฮะ
สิ้นนี่เป็นสิ้นของแม่ตู้
คือบ่เฮอบอลมาเอิ้นบอลมาเด้อ
ตัดเลยวะเอิ้นบอลมาก่อน
บ่ฟ้าตัด
ห้องบ่อนมาก่อน เนื่องว่าทุกคนตอนนั้น
อืม
อันน้องสาวบ่อยู่เนาะก็เลยว่าบ่ได้ห้องตอนนี้คือซีเมนมาแล้วเห็นใต้ไฟเหือนแล้วจะได้ห้องหลานชายมาอีกคนนึงก็เลยจังเจียน ปาดเค้ก
กินไหม
<laughs> อ่ะมันอยู่ซีมเบิ่งแซ่บบ่มันอยู่ <laughs> แซ่บบ่
เดี๋ยวส่งขึ้นมา
เดี๋ยวทาหลานมาอีกคนนึงแล้วจังสิปาดเค้กเนาะทุกคน
เลย
เดี๋ยวสิมาปาดเค้กให้เด็กๆกันเนาะเบิ้งละเอียดให้
เอาไข่มุก
มันอยู่เอาจานมา อึบ
เอาบ่ได้ไข่มุก
เอาเปาอุ้ยเอามาต้องมาต้อง มาต้องไว้ อือ
โอ้ แม่
นี่
ของลูกเอาไข่มุกตา
มาเอาค่านี้เอาค่านี้
ของ
เอาไม่หยุดตักเอาไปนี่
ป้ากูด้วยเขาบริกินเลย
ฮะ เอา เอาปานอีร้านอู้
ไข่มุกเด้
ไข่มุกกินอยู่หั่นก็ได้ไอ้นี่มันปั่นกันมันปั่นกัน
บ่เอาก็ได้เลย
ได้บ่วะเป็นเด้อ
ไข่มุกกินตามหลังก็ได้ นี่ไข่มุกจ้ะ
ซื้อจี้
นี่ไข่มุกนะ ชอบไหม นี่ไข่มุกนี่มาก
กินตักกินมันนี่
เอามาพี่แม่
ปานไปเอาถ้วยมาอีกไปเอาถ้วยมาให้สลีปาดอีกไปละ
ว่าบ่ต้องบ้าดอก ย่านตุย แม่บอกอันอาลันมา ไปเลยไป แล้วอีบ่แม่หรอย่าน
อืม
บอมด่าเลย
เฮ้ย
เอา
สีขาวไข่มุก
ไปบ่ทันฮอดวะสุมา
บ่เห็น ไข่มุกน้ำตาล น้ำตาลตาย
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด อันนี้จงไว้ให้เพิ่นกินแน่
แหละมันก็ไปส่งเขาหลายเติมมันแหละ
ส่ง
โอ้ยก่อนเลยเพื่อน
แม่น้องปานจืน
ฮอนดอก
ฮอนดอกมาอีกเนาะนี่
มาเอาเลย นี่มาแล้วมาใหม่
แทบฮอนดอกเลย
บ่มีซีดว่ะ
มากินเค้กน้ำกัน กินเค้กกินฮอนดอกเด้อวันเกิด
สุกอันนี้สุกหลายแล้วเขาไม่ได้เอา
เค้กวันเกิด
สุกแล้วเขา
อันโอ้ยพ่อกระจายลูกเขา
เอา
ต้มไก่น้อยเข้าไก่น้อยมันตั้ง
นี่
ไก่น้อย
บ่แม่
เบิ่งเด็กๆบ่แม่น
ฮอทดอกอันนั้นบ่มีซีนมันหั่นนะ
ตัวนี้ของ
เป็นอะไร
ตัวนั้นของบอล
แซ่บบ่ แซ่บ
กินน้ำกันไอเดือก็คือกันหั่นน่ะ
อันนี้มันฮอน
เออมันฮ้อน
บอนก็มาแล้ว
แม่แบ่งให้
หามึงแจ่นี่เนาะ แซ่บอยู่บ่มันอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ ลูกสายลาไม่ตู้
แซ่บ
อันนี้ก็แขก ตู้บิงเนาะมาร่วมวันเกิด เดี๋ยวแม่น้องปานสิเอาอัน เสือมาให้เพิ่น จักหน่อยนึงเนาะ ฮะเอาก็ต้องกินแหละเนาะ
สบายดี FC ขออวยพรให้เจ้าของวันเกิดให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เจ้า
ให้กำเนิดกันอยู่ดีมีแฮงเป็นโฮมโพโตโฮมให้ลูกให้หลานตลอดไปโดน
บ่เจ็บเดี๋ยวจักหน่อยนะ
สาธุสมพรปากเด้อ
ช่วงเสาร์ให้
เศร้าเป็นละ โอ้ลูกจะเห็นไหม เออบ่จับ
ก็ประมาณนี้เด้อทุกคนสิว่าบ่แม่น้องปานบ่ได้เฮ็ดใหญ่เนาะเฮ็ดน้อยๆสิหั่นน่ะแบบว่า เฮ็ดจังได๋วะ เฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะแบบว่าสิมาเป่าเค้กแม่น้องปานก็บ่เป่าจักเทื่อเด้อเพราะว่าแม่น้องปาน ซื้อเครื่องมีแต่ซื้อให้แม่เนาะแล้วก็บ่ได้เคยเป่าเค้กหั้นนะก็เลยว่า บ่เคยเฮ็ดวันเกิดแบบว่าสิมาเป่าเค้กจักเทื่อ <laughs> ก็เลยว่าต้องได้ เอาซื้อเครื่องมามื้อนี้ก็เลยว่าเฮ็ดมีแบบพิเศษพิเศษหน่อยนึงเนาะเพราะว่าต้องได้ให้แม่เป่าเค้กเนาะเป็นผู้ที่ให้กำเนิดแม่น้องปาน
บ่กินกับมด
โอเคเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องปาน Channel เด้อทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เด้อ บาย บ๊ายบายลูกปาน
เด็กๆบ๊ายบายเดี๋ยวไว้
บ๊ายบายแซ่บบ่
แซ่บ
อ้าว